สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ A Plus Channel นะครับ และนี่คือช่วง A Plus Just Talk นะครับ เราจะมาอัปเดตข่าวสารไม่ว่าจะเป็นอะไรที่น่าสนใจเราจะมา Just Talk กันนะครับ และอย่างในคลิปนี้ครับ เราจะมา reaction ตัวอย่างหนัง ไม่ใช่ตัวอย่างหนังสิ ต้องเรียกว่าเป็นทีเซอร์แรกของหนังยัวจาหรือว่า Predator ภาคล่าสุดนะครับ นั่นก็คือ Predator Badlands นะครับ จากฝีมือผู้กำกับแดน ทริชเชนเบิร์กซึ่งก็เป็นผู้กำกับเรื่อง Prey ที่หลายๆคนได้ดูกันไปแล้วก็โหถูกอกถูกใจกันมากมายเลยครับ ผมเองก็ชอบมากๆครับ Prey เนี่ยทำออกมาได้ดีมากๆเลย เสียดายที่ตอนนั้นเขาฉายแค่ทางสตรีมมิ่งเท่านั้น ไม่ได้ฉายในโรงใหญ่นะครับสำหรับแดน ทริชเชนเบิร์กนะครับ ผลงานที่ผ่านมาก็ยกตัวอย่างเช่น บางตอนของซีรีส์ The Boys หรือว่า Ten Cloverfield Lane หรือว่าบางตอนของ Black Mirror แต่ละเรื่องก็โอ้โหค่อนข้างจะออกแนว dark dark อยู่เหมือนกันนะครับอ่ะพูดมาถึงขนาดนี้ครับ เดี๋ยวเรามา reaction กันเลยดีกว่าครับ เริ่มเลย
I didn't think you survived.
โอ้ จริงนี่มันคอลเลกชันเลยนะน่ะ ทำไม feel เหมือน Star Wars ยังไงก็ไม่รู้ เฮ้ย โอ้โห นี่มันแบบแนวนักรบยังไงก็ไม่รู้ เนี่ย
You're hunting something that can't be killed.
เนี่ย feel เหมือนแบบ Star Wars ดาบ lightsaber โอ้ สัตว์ประหลาดยักษ์ คนนี้คือพระเอกใช่ไหมเนี่ย โหดูทรงผมเขาดิ Predator Badlands ครับ สำหรับคลิป teaser แรกนะครับ เราอาจจะยังไม่ได้เห็นรายละเอียดหรือว่าเนื้อเรื่องอะไรมากมายเท่าไหร่นะครับ อาจจะให้เห็นเพียงแบบน้ำจิ้มแวบๆเท่านั้นแต่ผมก็ไปหาข้อมูลก็พอจะทราบเรื่องย่อมาบ้างนะครับสำหรับ Predator Badlands นะครับ ก็จะเล่าเรื่องของ Predator หนุ่มที่ถูกขับไล่ออกจากเผ่า แล้วก็ไปเจอกับข้าศึกหรือว่าศัตรูตัวฉกาจจนต้องร่วมมือกับเทียหุ่นแอนดรอยสาวจากบริษัทเวแลนด์ยูทานิและทั้งสองก็ต้องร่วมมือฝ่าฟันอันตรายและภารกิจสุดโหดเพื่อเอาชีวิตให้รอดและค้นหาความหมายของการเป็น Predator ที่แท้จริงนะครับ สำหรับภาคนี้ครับ Predator Badlands นะครับ นี่เลยครับจักรวาลของ Predator ที่เห็นนะครับ ก็จะมีมาทั้งหมด 1 2 3 4 5 ถ้า Badlands ก็จะเป็นภาคที่ 6 แล้วนะครับ แต่ว่าถ้านับรวม AVP เนี่ยก็ทั้งหมดก็จะเป็น 8 ภาคนะครับ ถ้านับรวม Badlands ก็โอ้โหเยอะเหมือนกันนะ และภาคที่ผมชอบที่สุดแน่นอนครับ Predator ภาคแรก Arnold Schwarzenegger ยังไม่มีใครล้มได้ครับ Perfect จริง The best เป็นหนังที่ดีมากๆขึ้นหิ้งเลยครับ ไหนๆก็พูดถึงจักรวาลเนี่ยครับสำหรับเนื้อเรื่องของภาค Badlands เนี่ยที่เขาฉีกไปทางแบบเป็นอัศวินไวกิ้งในยุค โบราณอะไรประมาณนี้แล้วก็เป็นผู้ถูกล่าแทนที่จะเป็นนักล่าเหมือนในภาคก่อนๆเนี่ย ผมว่า ถ้าเราเปิดใจเนี่ยมันเป็นทิศทางที่แปลกใหม่ ผมว่าเป็นทิศทางที่ดีมากๆครับ ลองคิดดูนะครับว่าสมมุติเขาเดินเนื้อเรื่องแบบเดิมๆเนี่ยก็คือ Predator เป็นผู้ล่าแล้วก็ไปไล่ล่าเหยื่อต่างๆเนี่ยมันก็จะซ้ำๆเดิมๆเป็นวนลูปเดิมๆไม่หลุดไปจากนี้นะครับเนี่ยอย่างพวกเนี้ย ก็จะโดน Predator ล่ามนุษย์ตลอดเลย ซึ่งเป็นคอนเซปต์นี้เป็นอะไรที่มันน่าเบื่อนะครับ แต่พอเขาฉีกเป็นอะไรแบบเนี้ยผมว่ามัน work แล้วผมว่ามันน่าสนใจดี มันรู้สึกไม่ซ้ำซากจำเจอ่ะมีอะไรที่ให้เราดึงดูดให้เราไปชมกันครับอ่ะมาดูกันครับ จาก teaser แรกเนี่ยเราได้เห็นอะไรกันบ้าง ก็นี่ซีนแรกนะครับ เปิดมาก็โอ้โห ขนลุกเลยครับ มันเป็นซีนที่เป็นคอลเลกชันการเก็บหัวกะโหลกของ Predator นะครับ ซึ่งผมไปอ้างอิงถึง Predator ภาค 2 ครับ ที่ฉากตอนท้ายเนี่ย ที่เขาบุกไปในยาน Predator แล้วก็ไปเจอเป็นคลัง โอ้โห เป็นคอลเลกชันกะโหลกเพียบเลย มีเอเลี่ยนด้วย แต่ว่าอันนี้ไม่มีเอเลี่ยนนะ ไม่มีหัวกะโหลกเอเลี่ยนนะครับ ผมไม่แน่ใจว่าตอนนี้ Fox มันอยู่ใน Disney แล้วก็คือเครือเดียวกับ Marvel อ่ะเขาจะเล่นลูกเล่นตุกติก เอา CG ลบหัวกะโหลกเอเลี่ยนออกหรือเปล่า ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ มันควรจะมีนะในเนี้ย แต่เท่าที่สังเกตนะครับ อันอื่นอาจจะดูไม่ออกครับ อาจจะมีหัวกะโหลกไดโนเสาร์มีหัวกะโหลกมนุษย์ส่วนอันอื่นเนี่ยไม่รู้นะครับ แต่ว่าที่เด่นๆเลยครับ ตรงกลางภาพเนี่ยเห็นไหมโอ้โห อันนี้ก็คือเจ้าเอเลี่ยนจาก Independence Day ID4 นั่นเองครับ ตัวที่ขับยานตัวเล็กๆอ่ะก็เป็นกะโหลกของเขานะครับ ซึ่ง ID4 เนี่ยก็เป็นเครือเดียวกันนะครับ เป็น 20th Century Fox ซึ่งยุคนั้นนะครับ ก็โอ้โห เป็นหนังที่โด่งดังมากๆโหคนพูดถึงกันทั่วโลกเลยครับ คือชอบมากๆ ตัวเอเลี่ยนก็ดีไซน์ดีนะครับ ส่วนอีกตัวหนึ่งเนี่ยผมว่ามันจะเป็นหัวกะโหลกของ Engineer นะใน Prometheus เนี่ย เห็นไหมที่เป็นหัวกะโหลกคล้ายๆ หัวกะโหลกคนใหญ่ๆอ่ะแต่ว่ามีร่องรอยแบบรูโบตรงเนี้ยอ่ะน่าจะใช่นะครับ ส่วนอันอื่นเนี่ยผมไม่แน่ใจดูไม่ออกเลย อาจจะมีหัวกะโหลกลิงบ้างอ่ะ <laughs> อ่ะดูซีนต่อไปครับเนี่ย ที่ผมบอกว่า feel มันเหมือนแบบ ทำไมมันเหมือน Star Wars ยังไงไม่รู้เนี่ยอันเนี้ยเห็นไหม Predator แล้วก็สวมผ้าคลุม feel เหมือน Star Wars เด๊ะเลยอ่ะ นี่ก็เหมือนฉาก Star Wars ขับยานอ่ะนี่อันนี้แบบโอ้โหอันนี้ peak มากครับนี่ก็คือ Elle Fanning นะครับเราจะเห็นว่าลูกนัยน์ตาของเธอเนี่ยเปลี่ยนเป็นฟึบ แล้วซูมเข้าไปนะครับสังเกตดีๆนะครับจะเห็นโลโก้เวแลนยูทานินะครับซึ่งเวแลนยูทานิเนี่ยมันอยู่ในเรื่องเอเลียนนะครับ อ่ะแปลว่าอะไร แปลว่า Predator Badlands นะครับอาจจะมีการ X กับทางเอเลียนซึ่งเท่ากับว่าถ้ามีเอเลียนโผล่เข้ามานิดๆหน่อยๆเนี่ยมันเป็น AVP เลยนะ Alien vs Predator เลยครับแต่ผมว่ามันอาจจะมาแบบแวบๆนิดๆหน่อยๆพอเป็นแบบกิมมิคอาจจะยังไม่ได้เปิดตัวชัดนะครับแต่ผมว่ามันอาจจะพยายามสื่อว่ามันอยู่ในจักรวาลเดียวกันนั่นเองแหละครับโอ้โหนี่กองทัพอะไรเนี่ยบุกเข้าไปหาพระเอกเหรอ นี่ต้นอะไรเนี่ย นี่โอ้โหดูทรงผมดิเนี่ยหลายๆคนก็คงจะเหวอเหมือนกันนะครับผมเองเห็นแวบแรกก็ฮะ จริงดิ เอางี้เหรอ คือมันเป็นภาพที่บอกเลยว่าแฟน Predator เนี่ยไม่คุ้นเคยแน่นอนครับยังไม่เคยเห็น หน้าตารูปร่างหรือว่าทรงผมของ Predator ที่เป็นแบบนี้เลยนะครับ ที่เราคุ้นๆกันเนี่ยต้องเป็นทรงผม dreadlock แบบเนี้ยเต็มๆแบบเนี้ย มีข้างๆด้วย แต่ว่าเหมือนประมาณว่าเขาไปไถอ่ะไถข้างๆตรงเนี้ยไถออกหมดเลยหมดเลย แล้วมีกระจุกอยู่เนี้ยซึ่งด้านบนเนี่ยหัวจะไม่ล้านอย่างนี้ด้วยนะเหมือนเลเวลของคนแหละหน้าผากนิดเดียวอะแล้วก็เป็นทรงผมเลยนะถ้าจะพูดให้ชัดครับเหมือนประมาณทรงผมของพวกชาวไวกิ้งอะเหมือนเดะแหละ เนี่ยไถตรงเนี้ยแล้วก็มีผมอยู่กระจุกตรงเนี้ย มันใช่เลยคือเขาประมาณสื่อว่ามันเป็นแบบนักรบโบราณอะไรประมาณนั้นแหละครับผมว่านะนี่ อ่ะจากตัวนี้ก็โดนไถซะ <laughs> นี่จะโอ้โห แนวแบบเกมแฟนตาซี ROV อะไรอย่างนี้หรือเปล่า <laughs> เป็นชุดแบบนักรบโบราณแล้วก็มีดาบผมเป็นเหมือน lightsaber นะมีแสงด้วยอะแต่ก็ยังมีเอกลักษณ์ของ Predator นะครับก็คือเป็นผมเส้นๆแบบนี้ Dreadlock แล้วก็มีแบบ เป็นอะไรเป็นปล้องๆล็อกๆอยู่นะแต่ว่าเป็นสีขาว น้องแอลเฟนนิงซึ่งจะเป็นไซบอร์กนะครับไอเนี่ยครับเจ้าตัวใหญ่เนี่ยผมไม่แน่ใจว่าคืออะไรคือมันยังเห็นไม่ชัดนะครับ นี่และตอนท้ายสุดนะครับเราจะเห็นพระเอกของเราเนี่ยเป็น Predator หนุ่มน้อยนะครับหนุ่มน้อยจริงหน้าตาแบบหน้าตายังดูเหวอเหวอบ้องแบ้วอยู่เลยครับ มันดูเป็นอะไรที่พวกเราไม่ชินจริงๆนะครับ ผมเองก็บอกไม่ถูกอ่ะ ซึ่งผมว่าหลายคนก็อาจจะรับไม่ได้ครับ ผมอยู่ในประมาณแบบ 50% น่ะแบบกึ่งๆแบบเอ๊ะมันก็แปลกๆนะแต่เหมือนแบบมันก็เหมือนจะดีนะครับ feel เหมือนพวกเวลาเราเห็นดีไซน์พวกมาสค์ไรเดอร์ที่เรารับไม่ได้ตอนแรกอะแล้วสักพักเราจะเริ่มแบบเริ่มชินเริ่มซึมซับเริ่มอินกับบท แล้วเริ่มปล่อยผ่านดีไซน์อะไรพวกนี้แล้วก็ยอมรับได้เฉยเลยอะไรประมาณนี้ผมว่ามันจะเป็น feel ประมาณนั้นแน่เลยครับก็ต้องรอชมตัวอย่างต่อไปนะครับที่อาจจะเห็น detail อะไรให้เราได้ตื่นเต้นกันมากกว่านี้นะครับ สำหรับนักแสดงหลักนะครับก็อย่างที่รู้ๆกันที่เราบอกไปแล้วนะครับแอลเฟนนิงก็รับบทเป็น Android ของเวแลนยูทานินะครับสำหรับผลงานของแอลเฟนนิงเนี่ยถ้าใครยังจำกันได้นะครับผลงานคลาสสิกของเธอเลยครับก็คือนี่เลย I am Sam ยังเป็นเด็กน้อยอยู่เลยครับหรือผลงานในยุคหลังๆหน่อยครับก็หลายๆคนก็น่าจะรู้จักกันนะครับอย่าง Maleficent ทั้งสองภาคนะครับก็เป็นสาวสวยสาวน้อยในเรื่องนั่นแหละครับ ส่วนเจ้า Predator หนุ่มนะครับในเรื่องนี้ก็จะชื่อว่าเด็กนะครับหรือว่าเด็ก Predator เด็ก <laughs> ก็จะรับบทโดยโอ้โห อันนี้อ่านยากหน่อยครับถ้าอ่านผิดขออภัยนะครับ Demetrius Schuster Koloamatangi โอ้โหอ่านยากจริงๆก็จะรับบทเป็น Predator หนุ่มในเรื่องนี้ครับก็ที่เป็น Predator Viking เนี่ยนะครับ ก็เราก็มาคอยชมผลงานกันนะครับปลายปีนี้พฤศจิกายน ได้ชมกันแล้วครับ Predator Badlands เอาละครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลากันไปก่อนนะครับถ้าชอบคลิป Reaction หนังแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ